หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไป ต่อไปหนูบ้างแม่
ครับ
ไหนอะ น้องค่ะก็อยู่ที่ฮาเบอร์แลนด์นะคะ อยากเล่นลูกตาตรงนั้น อยากไปตรงนั้นอีกหนึ่งรอบ
อ่าไปเลย ไปแล้วค่ะ รอด้วยได้ไหมคะ มาอยู่ไหนคะ โอ้ยงงไปหมดแล้วว่า มาอยู่ไหน Madtang อยู่ไหนคะ อ๋อ อ่ะปีนไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อึ๊บสู้ๆ กองลงกับพื้นละ เอามา อึ๊บ ตึง เฮ้ยตึง จะได้หรือไม่
แม่เร็วขึ้นมา ไม่ได้แม่
ขอนั่งดูแล้วกัน นั่งให้กำลังใจ เธอจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะคะ อีกนิดเดียว โอ้ยสู้ๆความพยายามค่ะ เธอจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ เย้ เธอได้แล้ว เก็บลูกบอล ใส่ลูกไอใส่ปืนนะคะแล้วเราก็จะยิงลูกบอลเข้ารูค่ะรูอยู่นู่นเลยค่ะ มีพัดลมเย็นๆพัดลมอัตโนมัติใครมามันก็จะแบบ พัดเย็นสบาย โอเค พร้อมยัง แล้วยิงยังไง
อ๋อ
นี่นี่ดูพี่เขาพี่เขานี่ไง
เจอเจอทุกคนเอาบอลด้วยกันโอเคนะ
อ้าวยิงเลย
ไม่ ไม่จริงหรอกฉันเคยฉันเคยเล่นแล้วเชื่อฉันเถอะ แม่แม่เล่นบ้างแม่เล่นบ้าง
เขาให้ให้ผ่านเลยใช่ไหม
แม่แม่ แม่แม่อัดคลิปได้ไหม
ฮะ
อุ้ยแม่มันลอยเอง
ใช่ไงมันมีลมไงคะลูก
เฮ้ยทำไมมันลอย
นี่พอเพื่อนพอเพื่อนไปชนมันมันก็จะหล่น
โอ้โห หนักแน่เรา
หนูระวังมันหล่นใส่หัวด้วยนะลูก
สวยแล้วเรา
ว้าว เอาตัวสอดเข้าไปก็ได้นะ ระวังต้องมีสติค่ะ หนูต้องหนีบไว้แล้วก็ยื่นขามาข้างหน้า เกาะเชือกไว้ดีๆ
มาลองเล่น
ทำไมอ่ะมัด <laughs> ไม่ใช่ไหม ถ้ามันมันแรงหนูก็ใช้รองเท้าอ่ะแตะได้เพราะว่ามันกันลื่นได้คือแค่แตะแตะนิดเดียวอ่ะส้นเท้าอ่ะ
เฉยๆยืน มาแล้วออกมา
จะขึ้นโอ้โหอินชอบเล่นสไลเดอร์อันนี้
กลางลานเลยอ่ะ
แม่ลงมาตรงกลางเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไป ต่อไปหนูบ้างแม่ แม่แม่จะแม่
นะครับ
ไหนอะ